เรื่องของสมาคมกู้ชีพร่วมใจค่ะที่จังหวัดตรังล่าสุดออกมาประกาศยุติการให้บริการประชาชนเพราะเขาบอกว่าตอนนี้ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังค้างค่าเคสของเขาค่ะไม่ว่าจะเป็นเคสอุบัติเหตุและเคสผู้ป่วยฉุกเฉินแล้วค้างเงินเขานานนับปีค่ะ สมาคมกู้ชีพร่วมใจอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังประกาศผ่าน Facebook เลยนะคะบอกแจ้งยุติการปฏิบัติหน้าที่รับผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุและผู้ป่วยฉุกเฉินเป็นการชั่วคราวค่ะตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 สาเหตุคือที่ผ่านมาทางสมาคมกู้ชีพร่วมใจเขาไม่ได้รับเงินค่าตอบแทนในการปฏิบัติหน้าที่จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังเขาบอกค้างนานนับปีทำให้ทางสมาคมกู้ชีพร่วมใจตอนนี้พูดตรงๆค่ะขาดสภาพคล่อง
ครับ
เงินหมุนไม่มีแล้วค่ะ
อืม
นายจารุสุนทรนนท์ซึ่งเป็นนายกสมาคมกู้ชีพร่วมใจบอกเลยบอกต่อเดือน เขาออกไปรับเคสเนี่ยนับร้อยๆเคสเอาแค่เฉพาะค่าน้ำมันตีค่าน้ำมันอย่างเดียว คันละประมาณ 8,000 บาทต่อเดือนแล้วตอนนี้สมาคมกู้ชีพร่วมใจก็หมดแล้วกับเงินบริจาคไม่มีเหลือแล้วคือเกลี้ยงแล้วนะคะหลังจากนี้คงต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติอีกครั้งเมื่อได้รับการตอบรับและดูแลค่าตอบแทนที่คงค้างค่ะ
ปัญหาที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนเรื่องค่าเคสก็ตั้งแต่เดือนกันยา ปี 2565 ครับเราได้เงินสนับสนุนจากชาวบ้านนะครับเป็นเงินทำบุญจากผู้บริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพที่บริจาคมาเพื่อให้เราได้ดำเนินกิจการต่อไปทางหน่วยงานที่รับผิดชอบได้เพิกเฉยและก็ละเลยในการรับผิดชอบในองค์กรของพวกเราจนกระทั่งบัดนี้เราไม่สามารถที่ว่าจะดำเนินการ ช่วยเหลือสังคมได้
ทางนายกสมาคมกู้ชีพร่วมใจบอกด้วยนะคะบอกก่อนหน้านี้เขาเคยเหมือนทวงถาม
ครับ
สอบถามไปยังสาธารณสุขจังหวัดตรังแล้วว่าทำไมสาเหตุอะไรทำไมค้างจ่ายค่าเคสเขาได้รับคำตอบว่าระบบล่มค่ะคุณแบงค์เขาบอกระบบล่มพอระบบล่มก็ไม่สามารถจ่ายเงินชดเชยหรือว่าค่าตอบแทนให้แก่องค์กรกู้ชีพกู้ภัยทั่วประเทศได้
อืม ครับ
ซึ่งหากกู้ชีพกู้ภัยเดินหน้าต่อไม่ได้คำถามคือเดี๋ยวเทศกาลปีใหม่เนี่ยมันอาจจะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน
โอ้ จริง
คือทั้งเรื่องของอุบัติเหตุทั้งเรื่องของผู้ป่วยฉุกเฉินและยิ่งเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยค่ะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยอุบัติเหตุก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เยอะเขาจึงอยากให้ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและสาธารณสุขจังหวัดตรังเร่งแก้ไขปัญหานี้โดยด่วนเลยค่ะ
ครับ อืม ครับอุ้ยระบบล่มเป็นปีได้เลยเหรอเนี่ยโอ้
ค้างจ่ายนานนับปีค่ะ
ยังไงช่วยดูกันหน่อยแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวประชาชนจะลำบากเอา